สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาตัดกิ่ง Red Currant แล้วก็ Black Currant ไปชำดูค่ะ อันนี้คือลูกสีดำนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นลูกสีแดงค่ะ สีแดงมีเยอะแล้วก็เลยจะชำแค่ สักสองกระถางดูค่ะ ปกติ แค่ตัดแล้วก็เสียบรดน้ำเขาก็ขึ้นแล้วค่ะ แต่ช่วงนี้จะแห้งมากๆเลยเนาะดิน สวนก็รกรกค่ะ ดินแห้งขนาดนี้ถ้าจะตัดและเสียบเลยเกรงว่าเขาจะไม่รอดค่ะ ก็เลยจะเอาชำในกระถางดูก่อนแล้วค่อย พอรากออกแล้วก็ค่อยเอาลงปลูกค่ะ จะไม่เอา กิ่งยาวมากค่ะสักประมาณนี้ก็พอ สิบเซนสิบห้าเซนได้ค่ะประมาณนี้เนาะแค่นี้ก็พอค่ะ ใส่กระถางละ สามสี่กิ่งก็พอค่ะ ตัดหมดเลยหมดนี่เลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือพันธุ์สีดำนะคะใบเขาจะเป็นแบบนี้เนาะอันนี้พันธุ์สีแดงค่ะ ใบพวกนี้ก็จะตัดทิ้งให้หมดเลยค่ะ เหลือตรงยอดไว้แค่ใบสองใบก็พอค่ะ แค่นี้ก็พอค่ะ แบบนี้เนาะ ปกติแค่ตัดแล้วก็เสียบดินเขาก็ขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ร้อนมากๆเลยดินก็แห้งมากค่ะไม่ค่อยได้รดน้ำพอหมดหน้าเก็บเกี่ยวยายก็ไม่ได้รดน้ำอีกเลยค่ะเขาก็เลยแห้งมากเลยเนาะ ยายจะใส่กระถางสักประมาณสามกิ่งก็พอค่ะ กระถางละสามกิ่งก็พอ เป็นการลองชำครั้งแรกนะคะปกติยายก็จะตัดเสียบเลยอย่างว่าเนาะ ส่วนสีดำนี้มีใบใหม่ๆโผล่มาเยอะเลยค่ะ นี่เนาะเต็มเลยค่ะ สีดำยายจะใส่กระถางละห้ากิ่งเลยค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ยายก็จะใส่กระถางละห้ากิ่งมั่งสามกิ่งมั่งแล้วแต่อารมณ์เลยค่ะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการจำค่ะ ยายมี สีแดงสามกระถางก็เลยจะเอาสีเหลืองเนี่ยใส่สีแดง นอกนั้นเป็นสีดำหมดเลยค่ะ ก็จะเอาสีดำเนาะ ใส่ดินในกระถางค่ะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ให้เปียกชุ่มจริงๆเลยค่ะ ยายจะใส่น้ำไปในนี้ก่อนค่ะ ให้ดินเขาดูดน้ำไปให้เต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวน้ำตัวนี้เราจะเทออกค่ะ กระถางเหลืองนี่คือสีแดงค่ะ ยายจะใส่แล้วก็กดให้แน่นเลยค่ะ กดกดดินให้แน่นเลย อันนี้มีอยู่สี่กิ่งด้วยกัน อันนี้ตอนกดนี้จะมีน้ำออกมาแสดงว่าน้ำเขาดูดซึมไปเต็มที่แล้วค่ะ เดี๋ยวยายจะเอาออกจากตรงนี้เลยไม่งั้นเขาจะแฉะไปเนาะ อันนี้ดินก็เปียกดีแล้วค่ะ เอาออกเหมือนกันค่ะ สีแดงกระถางสุดท้ายค่ะ นอกนั้นก็สีดำหมดเลยจ้า ใส่กระถางละสามกิ่งมั่งห้ากิ่งมั่งค่ะ ได้แบบนี้แล้วยายก็จะเอาพลาสติกมาคลุมค่ะ คลุมแล้วก็ทิ้งไว้ในร่มสักสี่อาทิตย์ค่ะ อีกสี่อาทิตย์เรามาดูกันเนาะว่าจะได้เรื่องไหม ใส่ถุงครอบแบบนี้เลยจ้า เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักสี่อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวอีกสี่อาทิตย์เรามาดูกันค่ะว่าจะได้เรื่องไหมเนาะ สามอาทิตย์ครึ่งผ่านไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้าว่าไปถึงไหนแล้วเนาะ ดูจากนอกถุงนะคะ เขาก็ยังสดชื่นอยู่นะคะเนี่ย นี่ อันนี้เป็นสีดำค่ะ ยังสดชื่นอยู่เลยค่ะ แต่สีแดงนี้ไม่แน่ใจค่ะว่าจะยังไงเนาะ ไม่เห็นมีใบใหม่โผล่มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราเปิดถุงเลยจ้า กระถางเหลืองนี่เป็นสีแดงค่ะ ไม่ ไม่เห็นมีใบใหม่โผล่เลยค่ะ รากก็ไม่มีเนาะ แต่ตรงนี้มีรากอยู่ค่ะ กระถางนี้มีรากอยู่ มองเห็นอยู่ค่ะ แต่ไม่เยอะ ส่วนกระถางดำนะคะ มีรากอยู่ นี่จ้า มีรากโผล่ทุกกระถางเลยค่ะ นี่ก็รากเนาะ นี่ ข้างบนก็โผล่ค่ะ เยอะแยะเลย รากเยอะมากค่ะ สีดำเนาะ แต่ยังเอาลงปลูกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยายยังไม่ได้เก็บถั่วเลย เดี๋ยวจะโละค้างถั่วออกแล้วจะเอาลงไปปลูกตรงนั้นค่ะ ตอนนี้เคอเรนต์ของเราก็รากออกเยอะแล้วค่ะ นี่จ้า ยาย เคลียร์พื้นที่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงดินแล้วเนาะ จะเอาลงวันนี้เลยค่ะ ก็จะปลูกระยะห่างประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณเม็ดหนึ่งหรือเกือบเม็ดเนาะ ระยะห่างค่ะ กระถางหนึ่งนี่ยายก็เสียบไปห้ากิ่งก็ก็ถือว่า เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวพอเขาโตมาก็คงจะเยอะนะ ตรงนี้ตอนแรกยายปลูกถั่วค่ะ แต่จะเลิกปลูกถั่วแล้วก็เลยเอาเคอเรนต์มาลงแทนค่ะ แถวแรกสุดเลยใบเหลืองๆนี่คือสีแดงค่ะ สีแดงนี่จะปลูกไม่เยอะ เอาไว้ทำเค้กแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ส่วนสีดำนี่อยากปลูกเอาไว้ทำแยมค่ะ แยมสีดำจะอร่อยมากค่ะ อร่อยกว่าสีแดงนะยายว่านะ ตรงนั้นหนึ่งแถวแล้วก็ ครึ่งแถวทางนี้กับอีกกับอีกหกกระถางสุดท้ายนี่เนาะ ตอนนี้ก็อาจจะดูไม่เยอะเพราะว่ากิ่งเขายังน้อยอยู่ แต่เดี๋ยวพอต้นเขาโตขึ้นมาก็คงจะ คงจะแตกกอดีละค่ะ นี่ค่ะกระถางนี้ รากลอยขึ้นมาเลยค่ะ เพราะรากเขาเยอะมากตอนนี้ จะว่าไปเอ่อเคอเรนนี่เป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ตัดกิ่งเสียบก็ได้แล้วค่ะ รากเขาก็ออกแล้ว แต่พอดีว่าตรงนี้ตอนแรก เอ่อเราปลูกถั่วอยู่เนาะก็ พื้นที่ยังไม่ว่างก็เลยชำเอาไว้ก่อนค่ะ พอถึงเวลาปลูก รากเขาก็มาแล้วก็คือติดแน่นอน อันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนแล้วว่าติด ยายก็จะขุดหลุมไปแบบนี้เลยค่ะ ไม่ได้ลึกมากค่ะ แค่ แค่พอท่วมกระถางเราแค่นั้นเอง แล้วก็จะรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยขี้ม้าค่ะ นี่จ้า รากตรึมเลยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาขี้ม้ากลบ ก็เป็นอันว่าเสร็จ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ ต่อไปก็รอเก็บผลผลิตอย่างเดียวเลยค่ะ ถ้าไม่ตายซะก่อน <laughs> แต่คิดว่าไม่ตายหรอกค่ะ ขนาดเราตัดกิ่งมาเสียบเขายังขึ้นเลยเนาะ อันนี้รากขึ้นเยอะขนาดนี้รอดแน่ๆค่ะ ยิ่งกว่าแน่อีกค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ